สีพิเศษมาอีกแล้วนะครับกับเจ้าส้ม Wildtrak แบบนี้นะครับถ้าไม่ใช่รุ่นท็อปไม่ใช่รุ่นพิเศษจะไม่มีสีนี้นะครับคันนี้คือรถอะไรนะครับคือเจ้า Ford Ranger นะครับรหัสรุ่นคือ สองจุดศูนย์ Turbo นะเป็นปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ นะแล้วก็มาพร้อมกับสีส้มตัวใหม่เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับส้มใหม่ส้มเก่าแตกต่างอย่างไรนะครับส้มใหม่จะมีความสวยมากขึ้นนะครับจะมีความอ่อนลงเล็กน้อยนะครับมีความพรีเมียมมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับและชุดแต่งต้นตาลก็จัดให้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับก็แบบเบิกใหม่ทั้งคันให้หล่อๆพร้อมใช้งานแบบออฟโรดไปเลยนะครับมามาดูดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับออปชั่นตัวนี้ change แล้วถือว่าดีมากๆนะอ่ะเริ่มจากดีกว่านะครับมีจมูกติดตั้งให้ใหม่เป็นทรงพี่แรดใหญ่ๆเต็มๆใช่ไหมครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นสไตล์ Ford Raptor นะแล้วก็นี่ไฟหน้านะครับได้โปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ daytime และตรงนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นไม่ change แล้วจะได้ไฟตัดหมอกเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมนะครับเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะผมว่าเออมันมีความเท่กว่าตัวเดิมเล็กน้อยอ่าถัดมานะครับล้อแม็กก็เปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะเป็นสไตล์อเมริกันออฟโรดนะครับขอบ ยี่สิบ นิ้วสเปคลบยี่สิบสี่นะพร้อมยาง เอ็ม ที สามสิบสาม เบิกใหม่ทั้งชุดนะครับช่วงล่างก็ยกให้ใหม่นะครับอีก สอง นิ้วด้วยนะครับเห็นตัวล้อไหมชุดนี้นะครับก็มีการลดมาเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากเนาะมาพร้อมหมุดนะครับกับตัวโป่งขนาด เก้า นิ้วนะครับนี่สวยๆเลยนะแล้วก็บันไดข้างเป็นงานสวยๆของตัวไลโน่นะครับพี่แรดเรานี่เองนะเป็นงานเหล็กแบบเท่ๆพร้อมตัวสีแดงนะครับเขียนคำว่า R แบบนี้ให้ด้วยนะเพิ่มความโดดเด่นสะดุดตาแล้วก็เป็นสไตล์อเมริกันออฟโรดจริงๆด้วยอ่าและขาดไม่ได้นะครับนี่เลยสติกเกอร์เท่ๆนะครับเป็นลายพี่เสือคาบดาบนะครับแล้วเขียนคำว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Off Road นะครับเพิ่มความดุดันเข้าไปให้นะครับและออปชั่น Wildtrak จะมีนี่เลยราวหลังคานะครับ roll bar แท้จากโรงงานนะครับก็ถือว่าสปอร์ตมาจากโรงงานเลยนะครับด้านหลังดีกว่าไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่เนาะเป็นสไตล์ แอล อี ดี สี smoke chrome แบบนี้นะครับกันชนท้ายเหล็กนะครับงานสวยๆพร้อมหูลากนะครับใช้งานได้จริงแล้วก็นี่มีตัวการ์ดป้องกันด้านข้างให้ด้วยอ่าเผื่อว่าเราถอยไม่ระวังหรือว่าไปลุยเนี่ยไม่ระวังใช่ไหมครับไม่ต้องกลัวตรงนี้บุกเพราะมีการ์ดให้แล้วนะครับบัมเปอร์ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระบะ liner โอ้กริบมากเพื่อนๆแทบไม่มีร่องรอยของการผ่านการใช้งานมาเลยนะและ Wildtrak นี่ผมชอบอย่างหนึ่งคือตรงนี้จะมีตัวนะครับเขาเรียกว่าไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเป็นตัว outing charge ใช่ไหมครับสามารถเชื่อมต่อเวลาเราไปแคมปิ้งนะครับเราจะดึงไฟจากตัวรถมาใช้งานก็ใช้งานได้เลยถ้าเป็นตัวธรรมดาไม่มีนะส่วนภายในนะครับเบาะนี่ก่อนเข้าดีกว่า change แล้วนะครับชอบอย่างหนึ่งคือระบบนะครับเข้ารถจะเป็นระบบ Smart Entry เนาะเปิดปิดรถโดยแค่สัมผัสเท่านี้เองนะครับและรุ่นนี้จะมี push start มาแล้วด้วยนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่ายังต้องติดกุญแจขันอยู่นะครับอันนี้ดีกว่าอ่ะเบาะดีกว่านะครับเขามีการปรับปรุงและพัฒนามาแล้วนะครับสมัยก่อนเป็นเบาะผ้าล้วนๆใช่ไหมเบาะผ้าสีส้มแล้วก็มีการเล่นด้านข้างเป็นสีดำแต่ว่าคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังแล้วนะครับเพราะเป็นตัว change เบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายส้มแล้วก็มีการปักคำว่า Wildtrak ให้แบบนี้นะครับถัดมาข้างในดีกว่านะครับรุ่นนี้ความพิเศษของ Wildtrak คือ ทุกจุดนะครับของคอนโซลนะครับหรือว่าจะเป็นตัวหนังต่างๆเนี่ยเขาจะให้นะครับเป็นสีส้มมาหมดเลยนะครับได้ส้มเดินด้ายส้มสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ พวกเนี่ยเห็นไหมพวก trim ต่างๆนะครับเขาจะเส้นสีเป็นตัวเทา metallic เนาะแล้วก็สลักคำว่า Wildtrak ให้ด้วยนะครับตัวเลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับก็กลางๆไม่เยอะไม่น้อยนะเรามาดูห้องเครื่องดีกว่านะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ใช่ไหมครับที่มีแรงม้ามากขึ้นแต่ ซี ซี น้อยลงใช่ไหมฮะสมัยก่อนเนี่ยเขาให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะแต่ ซี ซี แค่ สองพันสองร้อย นะครับวันนี้ ซี ซี น้อยลงเหลือแค่ สองพัน นะแต่ว่าแรงม้าได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าเลยนะครับแปลว่ามันแรงมากขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยนะครับต่อภาษีก็ถูกลงด้วยนะส่วนโครงสร้างหลักนะครับอ่ะมาดูดีกว่าเนาะแก้มนะครับนี่ฝั่งขวานะครับคานหน้านะครับคานกลางจุดสังเกตเห็นไหมสติกเกอร์หนึ่งบาทอยู่ครบนะครับคานฝั่งซ้ายนะครับแก้มฝั่งซ้ายแก้มมีขยับบ้างนิดหน่อยนะครับน่าจะเกิดจากการเคลียร์สีและมีทำสีบ้างนิดหน่อยนะครับฝาโปร่งนะครับมีร่องรอยการถอดบ้างนิดหน่อยนะแต่ว่าไม่ชนหนักแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีการทำสีมาบ้างนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันผ่านมากี่ปีแล้วล่ะประมาณสี่ปีห้าปีใช่ไหมก็ต้องมีการทำสีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าฝานี่ฝาแท้นะครับโลโก้ฟอร์ดอยู่ครบแบบนี้นะครับอ่ะรับประกันดีกว่าว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับยกเว้นงานสีอาจจะมีเคลียร์บ้างเพราะว่าอาจจะมีประกันชั้นหนึ่งใช่ไหมครับก็จะมีการเก็บงานเล็กๆน้อยๆสะเก็ดหงสะเก็ดหินอะไรประมาณนี้นะครับมาฟังราคาดีกว่าป้ายแดงเท่าไหร่นะประมาณล้านหนึ่งใช่ไหมล้านนิดๆใช่ไหมแต่วันนี้นะครับผมแต่งให้แบบครบๆแบบนี้นะและเสนอขายนะครับให้เพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อนหกแปดเก้าได้ Ranger Wildtrak เชสแล้วเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับของแต่งจัดเต็มแบบนี้นะที่สำคัญเนี่ยซื้อเงินสดก็ได้เงินผ่อนก็ได้นะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ทุกที่นะครับทั่วประเทศเหมือนเดิมเลยถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถนะครับเหมือนเดิมเลยจะส่งให้ฟรีทุกประเทศเช่นกันนะครับที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์ต่อให้นะครับอีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลด้วยนะและสุดท้ายนะครับซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน